ว้าย แล้วแต่เธอเลย เก็บให้หมดเลย ฉันมาทำอะไรนี่ ฉันมากินชา ชาถุงอู้ สวยนะคะ คือจริงๆตั้งใจจะมาเก็บผักบุ้งเนาะ แล้วแบบเวลานี้ เวลา เวลาเท่าไหร่นะ สิบสองจุดสิบเก้า อืม มาช่วงเวลาที่แบบ แดดกำลังพอดีพอดี แล้วคือ ด้วยความที่ฉันน่ะ ขาวมากอยู่แล้วใช่ไหม แล้วทีนี้ มาเจอแสงแดด
ต้นสะเดาสวยมาก
โอ้โห ยอดเขาดี
ไม่ทำไปไหนนี่เอาลูกก่อนเนี่ย
เธออย่า อย่าโฟกัสมือฉันนะเว้ย
อันนี้ใช่ดาวใช่ ตำลึงหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่มั้ง
แต่ว่ามัน
โอ้เธอ เยอะแล้วดู
นี่สะเดา
<coughs> เธอตื่นเต้นอะไรกับสะดาว
มันสวย
ฉันมากับคุณช่อนะ คุณช่อก็บ้าบ้าบอๆ คนปกติที่ไหนเขามาเก็บตำลึงตอนเที่ยงวัน
แต่ว่ามันเริ่มแก่แล้ว
อืม ดู คนอย่างพวกฉันนี่แหละ อุ้ยมียอดอันนี้ด้วย ใครรู้จักบ้าง ฉันน่ะรู้จักกินแต่ไม่รู้จักชื่อ นี่ เขาเรียกว่ายอดอะไรทุกคน โอ้ยเธอดูสิ ลมเจ้าเอ้ย
เราน่าจะเอาหมวกมานะป้า
นี่เธอเอาไป
เราน่าจะเอาหมวกมานะ
เราจะเก็บอันนี้อีก เธอเราจะกินหมดไหมเนี่ย
ไม่อย่าบอกว่าหมดไหมนี่ป้าป้าป้านี่ป้าบอกว่าเขากินได้ไม่ใช่เหรอนี่
นี่ไงฉันกำลังเก็บอยู่
มันคืออะไร
ไม่ไม่รู้จักชื่อแต่รู้จักกิน
เขากินด้วยเหรอ
เธอลองดมดู เหมือนที่ฉันเก็บน่ะ มันหอมนะ
อืมแต่ว่าไม่รู้จักชื่อเหรอ
ไม่รู้จักชื่อ ตอนนั้นน่ะพี่เขาเคยบอกชื่ออยู่แต่ว่า
เออมันมาได้ยังไงอะป้า
ฉันน่ะจำไม่ได้ มันก็ขึ้นธรรมชาติของมัน
มันขึ้นแบบธรรมชาติเหรอ
ใช่สิ ฉันก้มไม่ได้ เพราะว่ากินข้าวเพิ่งเสร็จ
ฉันอิ่มมาก
นั่นน่ะสิ
อ่ะคืออุณาได้เหรอเนี่ย